เด็กหรือวัยรุ่นที่มีภาวะซนสมาธิสั้นหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ ดี เอช ดี นะคะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือช่วยเหลือที่เหมาะสมนะคะ จะมีปัญหาอะไรตามมา หรือมีปัญหาในระยะยาวอย่างไร วันนี้หมอไอซ์นะคะ จะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะว่าภาวะ เอ ดี เอช ดี นี้โดยทั่วๆไปแล้วเมื่อคุณหมอวินิจฉัยเนี่ยจะมีการรักษาหลักๆอยู่ด้วยกันสองทางนะคะ หนึ่งก็คือการปรับพฤติกรรม สอง ก็คือการรับประทานยานะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือไม่ได้รักษาเลยเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรต่อเด็กๆบ้างนะคะ หมอขอแบ่งเป็นแต่ละช่วงวัยค่ะ วัยแรกนะคะก็คือวัยอนุบาลจนถึงวัยประถมนะคะ วัยนี้เนี่ยเด็กๆที่มีซนสมาธิสั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาอื่นตามมาได้เลยนะคะ อาทิเช่น ปัญหาพฤติกรรมนะคะ เด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ ต่อต้านค่ะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่มากกว่าเด็กทั่วๆไปค่ะ พอมาถึงในวัยประถมค่ะ เป็นวัยแห่งการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการอ่าน สะกดหรือการคำนวณนะคะ เด็กๆเหล่านี้นะคะ เมื่อไม่มีสมาธิค่ะก็จะประสบกับปัญหาในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านสะกดการคำนวณนะคะ จะทำให้มีผลการเรียนที่ต่ำกว่าที่ควรจะทำได้ค่ะ ปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งในวัยประถมก็คือ อาจจะมีปัญหาเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาเรื่องของการเล่นกับเพื่อน การทำงานที่เป็นทำงานกลุ่มอะค่ะ ก็อาจจะมีความยากลำบาก ต่อมาในวัยรุ่นนะคะ ปัญหาเรื่องการเรียนหรือการเรียนที่ตกต่ำเนี่ยก็จะยังตามมาต่อนะคะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่วัยประถมค่ะ ทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของการเรียนของเขานะคะ มาเอ่อเรียนได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาในการทำงานต่างๆให้เสร็จสิ้นนะคะ จะมีความยากลำบากค่ะ ยังคงมีปัญหาเรื่องของเพื่อนได้เหมือนเดิมนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมก็คืออาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงค่ะที่มากกว่าเด็กทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ พฤติกรรมเสี่ยงทางการอยากรู้อยากลอง ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ หรือการใช้สารเสพติดนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมนะคะ ที่เป็นลักษณะเรื่องของต่อต้านสังคมนะคะ และที่สำคัญอีกอันนึงก็คืออาจจะมีเรื่องของการรับรู้คุณค่าของตนเองที่ต่ำลงกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ สุดท้ายนะคะ พอมาเป็นวัยผู้ใหญ่ค่ะ คนที่เป็น เอ ดี เอช ดี นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์ได้ยากค่ะ มีปัญหาในการทำงานนะคะ ร่วมกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว และที่สำคัญก็คือปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังหมอมาทั้งหมดนะคะ ก็จะพบว่าการที่เราเนี่ยทราบวินิจฉัยตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าลูกเป็น เอ ดี เอช ดี เนี่ยและให้การช่วยเหลือที่อย่างเหมาะสมและถูกต้องตั้งแต่ต้นนะคะ ย่อมดีกว่าการมาตามนะคะ ดูแลปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาตามวัยอย่างที่หมอได้กล่าวไปค่ะ ดังนั้นนะคะในคลิปนี้หมอเลยอยากจะเน้นว่าหมอเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเมื่อเราทราบว่าลูกมีภาวะซนสมาธิสั้นเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเลยค่ะก็จะมีความกังวลกับการปรับพฤติกรรมลูกนะคะว่าทำได้ทำไม่เหมาะสมหรืออะไรยังไงนะคะ รวมถึงกังวลเรื่องของการกินยาค่ะ หมออยากจะใช้โอกาสนี้นะคะ ในการแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้คุยนะคะ เรื่องต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่กังวลเกี่ยวกับการรักษาของลูกนะคะ กับคุณหมอที่ดูแลการรักษาของเด็กนะคะ เพื่อไขข้อข้องใจนะคะ ความกังวลของเรา เพื่อนำไปสู่การรักษาของลูกที่เหมาะสมนะคะ และได้ดึงศักยภาพของเด็กนะคะ อย่างที่เขาควรจะทำได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับหมอในช่วงพบหมอพัฒนาการแอทตลาดนัดครอบครัวได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ